สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PingShiRo Channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Mini War Pocket Defense นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวฮีโร่นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดผ่านด่านที่หนึ่งร้อยไป มันจะมีฮีโร่ทั้งหมดสามตัวนะครับ นี่ด่านที่หนึ่งร้อยแล้วครับ ตอนนี้ป้อมเราแข็งแกร่งมาก เฮ้ยแต่บอสตัวนี้โคตรถึกเลยว่ะ ลุมยิงมัน เอามันให้ตาย โอ้แม่งโคตรถึกอ่ะ ไอฮีโร่เราจะแตกแล้ว ลืมกด skill แต่คงไม่เป็นไรหรอก เพราะมันจะตายแล้ว ไงโอ้โห ป้อมโอ้โหโคตรแรง โอ้ย ครบแล้ว ป้อมธนูสามตัวเรา โคตรแรง เฮ้ย นั่นอะไร เมอร์ลินน่ะนั่นน่ะ นี่เมอร์ลินนี่นะ อุ้ย แม่งมีแต่แพ็คมาล่อตลอดเลยว่ะ
Path of glory! Eagles don't catch flies.
โหโคตรแรงอ่ะ ยิงเป็นพัน พันสามแล้ว อ้าว ไม่ได้ฮีโร่เหรอ คิดว่าจะแจกฮีโร่ เราทำการเปิดกล่องสีทอง กล่องทองนี้เปิดฟรีได้ตอนเล่นด่าน เจ็ดสิบห้า ขึ้นไปนะครับ ถ้าเกิดยังไม่ถึงด่าน เจ็ดสิบห้า มันจะเสียเพชรนะ ก็แป๊บๆก็ผ่านถึง เจ็ดสิบห้า แล้วก็มากดฟรีดีกว่า Double Epic Hero Drop Rate มีโอกาสได้ Epic Hero มั้ง น่าจะเป็นอย่างนั้น ลองดู ปะ ลุยกันเลยดีกว่า ขอเทพๆอ่ะ ไหนวะฮีโร่ ไหนวะ ถ้าฮีโร่ได้มันต้องมาตัวแรกปะ เฮ้ย ไม่มีอะไรเลยนี่นา ไหนวะฮีโร่ โอ้โห คุณหลอกดาว Double Epic Hero ไหนวะ โอ้โห ศูนย์ถึงหนึ่ง นี่ไง โอกาสมันมีไม่ได้ด้วยว่ะ นี่ผมเกลือเหรอเนี่ย โอ้ย อีกสามวัน อีกสามวันเปิดฟรีได้อีก โอ้ ไม่ต้องใช้เพชร ดีดีดี เยี่ยมเยี่ยม เอ้ยนี้ดีกว่า Get the Hero โอ้โห นี่ก็ต้องลุ้นอีกเหมือนกัน กุญแจนี้ได้ฟรีมาครับ ขอหน่อยฮีโร่มา โอ้โห ไม่มา อะไรกันครับเนี่ย ไม่ได้อะไรเลยวะ สองกล่อง โอ้โห ทำไมเกมมันช่างโหดร้ายกับผมขนาดนี้ ต้องไปหากุญแจใหม่แล้วแหละ ยิ่งเล่นไปด่านไกลๆ มันยิ่งเล่น ยิ่งเล่นมันขึ้น เพราะมันจะเก่งขึ้น เก่งขึ้นเรื่อยๆ ก็จะมารีวิวฮีโร่ตัวใหม่ มันเป็นคลิปหน้าแล้วแหละ สุ่มไม่ได้อะ ก็ถ้าใครจะติดตามคลิปต่อไปก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ